ต่อไปเป็นคลิปสอนการจับมาตรฐานนะครับของการทำสูตรตั้งเสานะ ตั้งเสาคือเราจะเอาสีที่คู่ที่เหมือนกันไว้ข้างขวามือ แล้วก็ที่มันต้องหงายขาวขึ้นมาเนาะเราจับมาตรฐานโดยการจับนิ้วโป้งกับนิ้วกลางอยู่ตรงขาวกับเหลืองนะ แล้วก็มาตรฐานของการคลิปก็คือ <coughs> สูตรนี้ก็คือโป้งกับนิ้วชี้หนีบไว้หนีบมุมบนไว้ แล้วหมุนลงล่างนิ้วชี้โผล่หมุนอีกทีหนึ่งนิ้วโป้งโผล่เป็นตัว J นะ แล้วจับมาตรฐานโป้งชี้กลางนางนะ แล้วก็บิดปั๊บปั๊บปั๊บนะ แล้วก็หมุน หมุนอย่างนี้ หมุนข้างล่างสองทีนะ แล้วกลับมาจับแบบนี้นะครับ นิ้วโป้งอยู่ตรงข้างหน้านะ นิ้วชี้อยู่ตรงตรงกลางนะ อย่างนี้นะ ปกติจับนี้ใช่ไหม เราก็ต้องจับแบบนี้ เพื่อที่จะยกแล้วดันนิ้วโป้งไปหานิ้วชี้แล้วพลิกพลิกพลิกมือเนี้ยมือซ้ายอะลงมาแทนนี่อย่างนี้ มันก็จะได้ตั้งเสาเรียบร้อยเห็นไหมรอบนะเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งก็เอาสีข้างขวาหงายหงายขาวขึ้นมา นิ้วโป้ง นิ้วกลางจับมาตรฐานแบบนี้ นิ้วโป้งนิ้วชี้หมุน นิ้วชี้โผล่นิ้วโป้งโผล่เป็นตัว J จับมาตรฐานโป้งชี้กลางนาง ยกนิ้วชี้ลงนะครับ แล้วก็หมุนข้างล่างสองที แล้วก็จับนิ้วชี้อยู่ตรงกลาง นิ้วโป้งอยู่ข้างหน้า ดัน นิ้วโป้งไปหานิ้วชี้แล้วหมุนมือมือซ้ายลงปั๊บเราก็จะได้ตั้งเสาเสร็จแล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นแบบเร็วให้ดู โอเคเดี๋ยวนะ ตั้งเสา จับจับได้เสร็จเริ่มหมุนเลยหมุนตัว J ได้แล้วข้างล่างแล้วอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเลยภายในสองวินาทีนะครับลองฝึกดูสู้ๆ